สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านค่ะ วันนี้ก็ นำปุ๋ย ปุ๋ยหมักกันนะ ปุ๋ยหมักที่ว่าเรา พามาผึ่งแดดไว้แล้วนะ แล้วก็ นำไปใส่ต้นทุเรียนต้นไม้ต้น พืชผักสวนครัวค่ะ เนี่ยค่ะ ก็วันนี้ก็ได้นำปุ๋ยจ้ะ ใส่ต้นทุเรียนบ้างต้น พืชผักสวนครัวบ้างจ้ะ แต่ว่าก็ ใส่น้อยๆนะ เพราะว่า ใส่ต้นเงาะบ้างอะไรบ้างเนี่ยจ้ะ พืชผักสวนครัว คือแบบ ถ้าใส่ต้นทุเรียนอ่ะ จะใส่แค่นิดเดียวจ้ะ ไม่ถึงกำมือจ้ะ ก็จะโรยไว้ รอบรอบ รอบนอกนะ รอบนอกของ ของ ของต้นนะจ้ะ ของต้นทุเรียนน่ะ นี่มะเขือจ้ะ มะเขือเปราะก็ได้ ตัดลูกทานไปหลายรอบแล้วจ้ะ มีอยู่สองต้นจ้ะ สองต้นอ่า เก็บครั้งหนึ่งก็ ก็ได้ประมาณสิบกว่าลูกอะจ้ะ ก็พูดถึงว่าพอได้กินนะนะ ปลูกเอง ปลูกอ่า ปลูกทิ้งๆไว้อะจ้ะ ตั้งแต่เริ่มแรกเลยจ้ะ ตั้งแต่ มาปรับปรุงพื้นที่อะนะ ตอนนั้นที่ว่าดินยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตอนนี้ก็ดินก็เริ่มดีอะจ้ะ เพราะว่าได้หมักได้ นี่ก็เป็นต้น ชมพู่จ้ะ ต้นชมพู่นี่ก็ป้าก็ย้ายมาหลายที่แล้วจ้ะ อันนี้ย้ายรอบที่สามแล้วจ้ะ นี่ก็จะเป็น ต้นทับทิมจ้ะ พูดถึงต้นชมพู่ป้าย้ายสามรอบแล้วจ้ะ ย้าย รอบสามก็มาตัดรากขดนะนะ ตัดเยอะเลยจ้ะ รากขดเขาโอ้ย นั่นเราว่าทำไมไม่โตสักที ปลูกมาตั้งสองสามเดือนละ นี่ก็ตักปุ๋ย ปุ๋ยหมักอะจ้ะ ที่ผึ่งแดดไว้ก็ จะนำไปใส่โคนต้นไม้บ้างอะไรบ้างนะ ต้นทุเรียนบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ใส่ไม่เยอะนะ ต้นทุเรียนอะ ไม่กล้าใส่เยอะจ้ะ ก็เนี่ยจ้ะ ทำเกษตร เกษตรผสมผสานเกษตรอินทรีย์ว่างั้นเถอะจ้ะ เนี่ยจ้ะ สำหรับวันนี้ป้าก็ นำ คลิปมาให้ชมว่าป้าทำอะไรบ้างเนาะ นี่ก็เป็นปุ๋ย ปุ๋ยหมักจ้ะ ป้าก็หมักใบไม้หมักอ่า นั่นแหละจ้ะ รวมๆอยู่ในนั้นละจ้ะ ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงบ้าง จุลินทรีย์หน่อกล้วยบ้างอะไรเงี้ย ก็ทำปุ๋ยหมักไว้ใช้เองแล้วว่างั้นจ้ะจ้ะ ก็ นี่ก็จะเป็นต้นทุเรียนจ้ะ ก็เชิญชมจ้ะทุกคน บรรยากาศใส่ปุ๋ยบ้าง เดี๋ยวก็มีรดน้ำต้นไม้บ้างจ้ะ ก็บรรยากาศ การทำงานของป้าวันนี้จ้ะ นี่ก็เป็นต้นทุเรียน ที่ว่าปลูกไว้ ก็หลายต้นอยู่จ้ะ ปลูก ระยะชิดจ้ะทุกคน พื้นที่น้อยก็ปลูกระยะชิดก็ คอยคอยดูต่อไปว่า จะยังไงบ้างนะ นี่ ยอด ยอดของทุเรียนก็ เหมือนจะเดินแล้ว แต่มีหลายหลายต้นจ้ะ อย่างเช่นต้นนี้นะ ยอดเขาก็จะเดินแล้วจ้ะ ยอดทุเรียนเนี่ยจ้ะ ก็ อันนี้จะเป็นต้นเล็กจ้ะ ก็มีอยู่หลายต้นจ้ะ บางที ป้าก็ซื้อต้นใหญ่มาบ้าง ต้นเล็กมาบ้างอะนะ ลองดูผสมกันไปจ้ะ ก็เชิญชมจ้า เชิญชมจ้ะ นี่ก็จะเป็นต้นเงาะจ้ะ เชิญชม ป้าทำงานในสวนวันนี้จ้า เชิญชมจ้ะ นี่ก็เริ่มบ่ายคล้อยเย็นแล้วจ้ะทุกคนก็ เปิดน้ำ เปิดน้ำรดต้นไม้จ้ะ ก็น้ำ สายยางนี่แหละจ้ะ มารดต้นไม้ต้นทุเรียนแล้วก็พืชผักสวนครัวจ้ะ เนี่ยจ้ะ ก็ มีทั้ง ต้นแคบ้าง แล้วก็ ต้นทุเรียน แล้วก็นู่นละจ้ะ ต้นต้นกะเพรานะ ใบกะเพราอะจ้ะ แล้วก็จะมีต้นมะนาวบ้างอะไรบ้าง แล้วก็ ต้นมะกรูดบ้าง ต้นพริกบ้างจ้ะ นั่นแหละจ้ะ พืชผักสวนครัวก็ ก็รดน้ำมาจ้ะทุกคน เนี่ยจ้ะ วันนี้ก็พักเหนื่อยจ้ะทุกคน พักเหนื่อยก็ชมอ่า ชมดอกไม้นะ ดอกชบาสีขาวสวยจ้ะเนี่ย สวยมากเลยจ้ะ ป้าก็นำเข้ามาในคลิปด้วยจ้ะ ชบาสวยมากเลยจ้ะ ดอกชบาสีขาวสวยมากเลย ตรงนี้ก็จะมีอ่า มันเบอรี่ใช่ไหมที่เขาเรียกอะ ลูกหม่อนหรือว่ามันเบอรี่อะไรประมาณนั้นจ้ะป้าก็ขอโทษนะถ้าเรียกไม่ถูกอะเนาะ เนี่ยจ้ะ ก็ไม่ไม่ค่อยดกเท่าไหร่อ่ะ เก็บเก็บทานได้เลยจ้ะ มีน้อยจ้ะ เนี่ยจ้ะมันเบอรี่อะนะ ก็เริ่มเย็นเริ่มค่ำอีกแล้วจ้ะทุกคน นี่ละจ้ะวันวันหนึ่งก็ เวลาวันเวลาก็ผ่านไปเร็วนะ รู้สึกว่า ผ่านไปเร็วเหลือเกินวันวันหนึ่งแป๊บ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 ก็ พรุ่งนี้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ นะ นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนตอนเย็นนะนะ ป้าก็ขอขอบพระคุณทุกๆคนทุกๆกำลังใจนะคะที่เข้ามาติดตามรับชม ก็ไม่รู้ว่าจะขอบคุณยังไงค่ะ ขอบคุณมากๆจ้ะขอบคุณจากใจจริงๆจ้ะ ขอบคุณมากๆค่ะ Thank you thank you bye bye ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ